สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม GulfKanawut นะครับ กลัฟก็ตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมที่ได้รับบทแสดงนำในซีรีส์เรื่องน้องเอ๋ยพี่เอ๋ยขอข้าวขอแกงนะครับผมก็ตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆ ก็เป็นซีรีส์แนวพีเรียดนะครับผม comedy comedy โรแมนติกน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับน้องอ๊ะอายด้วยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับนักแสดงที่มีฝีมืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมกับซีรีส์เรื่องน้องเอ๋ยพี่เอ๋ยขอข้าวขอแกงนะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับมาเจอกันครับ
สวัสดีค่ะอ๊ะอายกรณินนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ที่แบบ เฮ้ย มันไม่ธรรมดา อย่างซีรีส์เรื่องน้องเอ๋ยพี่เอ๋ยขอข้าวขอแกงนะคะ ก็เป็นซีรีส์แนวพีเรียดที่มีความโรแมนติก แล้วก็น่ารักสดใสบอกเลยว่าแฟนๆ ถ้าได้ดูนะคะ ต้องดูไปยิ้มไปแน่นอน แล้วก็ได้ลุ้นไปกับความรักของพวกเขาแน่นอนค่ะอ๋อแล้วก็อยากนะคะเป็นครั้งแรกด้วยที่หนูได้ร่วมงานแสดงกับพี่ GulfKanawut นะคะ แล้วก็ยังมีพี่ๆนักแสดงอีกหลายท่านเลย ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพี่ๆยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้อาไอด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามกันด้วยนะคะ กับซีรีส์เรื่องน้องเอ๋ยพี่เอ๋ยขอข้าวขอแกงค่ะ
ขอบคุณกลัฟและอ๊ะอายนะครับ แต่แน่นอนมีอีกหนึ่งคลิป